สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนคะวันนี้นะคะพี่จะมาเฉลยวิชา Earth Science เนาะของ PAT 2เดือนมีนาปี 53 นะคะ โอเค Earth Science ก็เป็นวิชาเกี่ยวกับพวกโลกแล้วก็อวกาศก็คือเป็นพวก ธรณีวิทยาการดูหินดูแร่หรือแม้กระทั่งดูดินฟ้าอากาศลมบรรยากาศ หรือแม้กระทั่งพวกดวงดาวต่างๆนะคะก็คือจะอยู่ในวิชา Earth Science ซึ่งเขาเอามาบรรจุอยู่ใน PAT 2แล้ว ดังนั้นวิชา Earth Science หรือวิทยาศาสตร์โลกก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่น้องต้องอ่านเพื่อจะสอบเอนทรานซ์นะคะโอเค ข้อ 73 เนาะเริ่มต้นที่ข้อ 73 เป็นวิชา Earth Science โจทย์เขาบอกว่าทฤษฎีการเลื่อนไหลของทวีปที่เสนอโดยอัลเฟรด เวเจเนอร์ในปีพ.ศ. 2455 กล่าวว่าเมื่อประมาณ 200 ล้านปีที่แล้วทวีปต่างๆบนโลกเคยอยู่ร่วมกันเป็นทวีปใหญ่ที่เรียกว่าพันเจีย สิ่งมีชีวิตใดต่อไปนี้เกิดบนทวีปพันเจียและอยู่ร่วมยุคเมื่อทวีปพันเจียแยกออกจากกันเป็นทวีปต่างๆดังที่ปรากฏในปัจจุบัน คำถามข้อนี้ค่อนข้างจะออกแนวความจำเนาะก็คือถ้าเกิดน้องๆไม่รู้ว่าพันเจียนั้นมันเกิดในยุคไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าในยุคนั้นมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่เงี้ยน้องก็จะตอบไม่ได้มันค่อนข้างจะยากทีเดียวแต่ว่าลองดูช้อยกันปึ๊บ ช้อยบอกว่า1เอลฟ์2นก3ไดโนเสาร์4ไตรโลไบต์ เขาบอกอายุมาปึ๊บ เขาบอกว่าอยู่เมื่อประมาณ200ล้านปีที่แล้วเห็นปะ แต่มันก็ไม่ได้ค่อยช่วยอะไรเราเท่าไหร่ถูกไหมถ้าเกิดเราจำไม่ได้ว่าช่วงนั้นมันคือยุคไหนมันมีอะไรอยู่ใน200ล้านปีที่แล้ว ก็ค่อนข้างจะเก่าแก่แล้วเหมือนกันถูกปะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอันนี้พี่ขอเสริมความรู้นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับโจทย์ก็คือมันโจทย์เขาเกริ่นมานั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ใช้ในการหาคำตอบเขาบอกว่าทฤษฎีการเลื่อนไหลของทวีปที่เสนอโดยอัลเฟรดเวเจเนอร์เนี่ย คนที่ชื่ออัลเฟรดเวเจเนอร์เขาเป็นคนคิดทฤษฎีการเลื่อนไหลของทวีป ซึ่งทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักวิทยาศาสตร์เกิดการกระตุ้นว่าทวีปมันเคลื่อนที่ได้นะซึ่งแต่ก่อนอ่ะเขาไม่รู้ว่ามันเคลื่อนที่ได้ถูกปะ ซึ่งคนเนี้ยเดี๋ยวนะคะโอเค คนเนี้ยอัลเฟรดเวเจเนอร์เนี่ยก็เป็นคนสังเกตขึ้น อันแรกเลยสิ่งที่เขาสังเกตก็คือ หนึ่งก็คือเขาได้ตั้งทฤษฎีไว้ว่า ทวีป เลื่อนไหลถูกปะ ก็คือทวีปเลื่อน ก็คืออันนี้นี่เอง ทฤษฎีการเคลื่อนไหว คือเขาอะได้เอา จิ๊กซอว์ ของทวีปต่างๆ สมมติว่านี่อเมริกาใช่ไหม แล้วก็มี แอฟริกาใต้ มีเอเชีย มียุโรปใช่ป่ะคะ เขาเอาแต่ละทวีปเนี้ย มาต่อกัน แล้วปรากฏว่ามันต่อกันได้พอดีเหมือนจิ๊กซอว์เลย อย่างเงี้ยเขาก็แสดงคิดว่ามีแนวคิดว่าแต่ก่อนมันต้องเคยอยู่เป็นทวีปเดียวกันมาก่อนแล้วค่อยแตกออกนะอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าทวีปมันเลื่อนได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากทฤษฎีทวีปเลื่อน เขาก็เพิ่มอีกทฤษฎีหนึ่งคือทฤษฎี มหาสมุทรแยก เขาคิดไว้สองอย่างคือหนึ่งต้องมีทวีปเลื่อน อันที่สองคือมหาสมุทรต้องแยกออก อันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่อัลเฟรดเวเจเนอร์คิด ภาษาอังกฤษมันก็มี คือภาษาไทยมันจะดูแปลกๆใช่ไหมไอทฤษฎีทวีปเลื่อนไหลอะไรเงี้ย ภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าเป็นทฤษฎี continental drift โอเค drift แปลว่าการเคลื่อนออกเนาะ การเลื่อน การเปลี่ยนแปลง โอเคปะ continental drift ก็คือการเปลี่ยนแปลงของทวีป มีการเลื่อนไปมา ถูกปะ มหาสมุทรแยกใช้คำว่า sea floor splitting ก็คือ splitting นี่คือเป็นการแยกออกใช่ไหมคะ sea floor ก็คือพื้นมหาสมุทรใช่ไหม ดังนั้นเขาก็คิดว่าพื้นมหาสมุทรมันมีการแยกออกจากกันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วมันเกิดทั้งการชนกัน การแยกออกจากกันถูกปะ สองทฤษฎีนี้ทำให้เกิดทฤษฎีเป็น พัฒนากลายเป็นทฤษฎีเพลทเทคโทนิก เพลทเทคโทนิกก็คือเป็นทฤษฎีที่บอกว่า บนโลกเนี่ยมีแผ่นเปลือกโลกอยู่ แล้วแผ่นเปลือกโลกก็ ลอยอยู่บนแมกมาถูกปะลอยอยู่บนชั้นฐานธรณีภาค โอเค ทฤษฎีเพลทเทคโทนิกนะคะ ทฤษฎีเพลทเทคโทนิกเนี่ย เป็นตัวบอกว่า หนึ่งคือ มีชั้น ธรณีภาค ธรณี ภาค ธรณีภาคเนาะ ลอยอยู่บนชั้นฐานธรณีภาค เมื่อฐานธรณีภาคเคลื่อนทำให้ธรณีภาคอะที่เหมือนเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะอันนี้คือชั้นฐานธรณีภาคเนาะแล้วก็มีชั้นธรณีภาคเป็นของแข็งอย่างนี้ ชั้นฐานธรณีภาคจะเป็นพลาสติกที่มันยืดหยุ่นได้ ดังนั้นเมื่อตรงนี้เคลื่อนไปฟืบ เคลื่อนไป ไอ้บน เขาเรียกว่าแผ่นแข็งๆที่อยู่ข้างบนฐานธรณีภาคก็คือธรณีภาคเนี่ยก็เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกจากกัน อันนี้คือเป็นทฤษฎีเพลทเทคโทนิกเมื่อกี้พี่เขียนผิดใช่ไหมเขียนรวมกันโอเคนะเป็นเพลทเทคโทนิกอย่างนี้นะคะโอเคนะ ดังนั้น คนที่ชื่ออัลเฟรดเวเจเนอร์เนี่ยก็เป็นคนคิดค้นทฤษฎีการเลื่อนไหลของทวีปและการ พื้นมหาสมุทรแยกออก ทำให้พัฒนากลายเป็น plate tectonic theory ก็คือทฤษฎีโอเคปะ เรากลับมาที่โจทย์กันก็คือโจทย์เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อประมาณ200ล้านปีที่แล้วทวีปต่างๆของโลกเคยรวมเป็นทวีปใหญ่ที่เรียกว่าพันเจีย คืออัลเฟรดเวเจเนอร์เนี่ยอย่างที่บอกไปเขามองดู ภาพของ ทวีปต่างๆที่มันอยู่ในปัจจุบันถูกปะแล้วเขาก็มาต่อลองตัดแล้วก็มาต่อกันปรากฏว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันต่อกันได้พอดิบพอดีเลย กลายเป็นทวีปหนึ่งทวีปอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหม สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ สิ่งมีชีวิตไหนที่มันอยู่ร่วมยุคเมื่อทวีปพันเจียแยกออกปะ ก็คือเขาต้องการหาว่าสิ่งมีชีวิตใดนะที่มันอยู่ตอนที่มันเป็นพันเจียก็คืออย่างนี้ แล้วก็ยังอยู่ถึงตอนที่มันเป็นพันเจียแยกออกจากกัน นี่ นั่นหมายความว่าเราต้องในปัจจุบันเราต้องพบสิ่งมีชีวิตนี้ในหลายทวีปถูกปะคะถ้ามันอยู่ในสมัยพันเจียถูกไหม โอเคเรามาดูกันก่อนอื่นที่เราจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยเราต้องรู้ว่าทวีปพันเจียเกิดในยุคไหนก่อน ปึ๊บ200ล้านปีที่แล้วดูนะคะปึ๊บ อันนี้คือทวีปพันเจีย ปึ๊บเห็นปะ แล้วมันก็ค่อยแตกออก เป็นอันนี้เป็นลอเรเชียกับกอนวานาแลนด์ลอเรเชียคือแดนฝั่งเหนือกอนวานาแลนด์ก็คือแดนฝั่งใต้ แล้วจากนั้นมันค่อยๆแตกออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ปึ๊บกลายเป็นปัจจุบันใช่ปะ โอเค ทีนี้ ลองมาดูกันนะคะ ว่าพันเจียมันเกิดในยุคไหน ในนี้เขาเขียนไว้น้องอาจจะไม่เห็นพันเจียเป็นอย่างนี้ในสมัยเพอร์เมียน ก็คือเป็นชื่อยุคเนาะ แล้วมันก็เริ่มแตกออกในช่วงยุคไตรแอสซิก คือพี่ว่าข้อสอบนี้มันค่อนข้างจะแบบความจำมากเกินไปอ่ะ การที่น้องๆจะรู้ข้อนี้ได้น้องๆต้องรู้จักตารางนี้ก่อน Geologic Time Scale ก็คือ ตารางธรณีกาล ตารางธรณีกาลก็คือเป็นตัวที่บอกถึงชั้นหินต่างๆที่มันพบ เก่าแก่ไล่ไปเรื่อยๆฟืบอย่างนี้ อันนี้คือใหม่สุด แล้วก็ล่างสุดคือแก่สุด โอเคปะ ก็คือโลกมันจะเริ่มจากนี้ มาจากยุคที่ไม่มีสิ่งมีชีวิต เริ่มมีเป็นแบคทีเรีย เป็นยุคพีแคมเบียน แคมเบียนไปเรื่อยๆ ออโดวิเชียนเริ่มมีปลาเกิดขึ้นมา ไซลูเรียนเป็นยุคทองแห่งปลาอะไรอย่างเงี้ย ดีโวเนียน คาร์บอนิเฟอรัส แล้วก็มาเพอร์เมียน ตรงนี้นี่ ยุคเพอร์เมียน ฟึบ ก็จะเกิดแพนเจียถูกปะมีแพนเจีย G E G A E A นะ P A N G A E A นะคะ แพนเจีย โอเค ในยุคแพนเจียเนี่ยน้องๆลองดูสิคะ มันเริ่มเกิดอะไรแล้ว ฟึบ อันนี้เริ่มเกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้วใช่ปะ มันเริ่มมีพวกสัตว์เลื้อยคลานแล้วค่ะ ช่วงเพอร์เมียนนะ แล้วหลังจากนั้นคือยุคไตรแอสซิก ไตรแอสซิก มันจะรวมอยู่ในมหายุคนี้ ฟึบ มหายุคนี้เรียกว่ามีโซโซอิก มีโซโซอิก มีโซโซอิก คือเป็นมหายุคของไดโนเสาร์ ก็คือในมหายุคนี้มันจะมีไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตหลัก เป็นสิ่งมีชีวิตเด่นเลย แล้วแต่ละมันก็แบ่งย่อยออกเป็น3ยุค ซึ่งแต่ละยุคก็มีไดโนเสาร์ต่างชนิดกันไปถูกปะ ทีนี้ ถามว่าไดโนเสาร์ก็เริ่มอยู่ในยุคไตรแอสซิกถูกไหมคะ จากที่เราดูไปเมื่อกี้คือไตรแอสซิกจะเริ่มแยกถูกปะ ดังนั้นเราก็ต้องหาสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในช่วงไตรแอสซิกกับเปอร์เมียน โอเคไหม ดังนั้น ไหนลองดูซิ ดู choice ดู choice เอลฟ์คืออะไรเอ่ย เอลฟ์คือลิงไม่มีหาง พวกลิงไม่มีหางเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จะเกิดช่วง ยุคหลังๆ คือเพอร์เมียนมันก็เริ่มเกิดแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็นเอลฟ์ มันจะเกิดช่วงนี้ ช่วงนี้ ครีเทเชียส ฟืบใช่ปะช่วงปลายๆของยุคมีโซโซอิก เอลฟ์จะเกิดประมาณนี้ โอเคนะ จากนั้นนกก็เหมือนกัน น้องๆดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือบรรพบุรุษของนกที่มัน มีลักษณะร่วมเกี่ยวเนื่องกับสัตว์เลื้อยคลาน ก็คือ มันเป็นตัวจุดต่อรอยต่อของวิวัฒนาการว่า สัตว์เลื้อยคลานมันพัฒนาขึ้นมาเป็นนกได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ชื่อว่า Archaeopteryx บางคนอาจจะเคยคุ้นๆชื่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่จำเป็นต้องจำมาก แต่ว่าปีต่อๆไปก็มีออกนะชื่อนี้ Archaeopteryx โอเคปะ เป็นบรรพบุรุษของนก จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะเกิดไปปลายยุคมีโซโซอิกแล้ว ก็คือจะอยู่ในยุคครีเทเชียสหรือว่าจูราสสิกเนี่ย โอเคไหม ดังนั้น choice ข้อ 1 กับข้อ 2 นกนี่ขนาดอยู่ในมีโซโซอิกยังไม่เป็นนกซะทีเดียวเลยใช่ปะเราเรียกว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานกึ่งนก ดังนั้นนกที่มันเกิดจริงๆที่มันเป็นนกแล้วอ่ะมันจะเลยยุคไดโนเสาร์ไปแล้ว โอเคนะ โอเค ทีนี้ลองมาดูคำว่าไตโลไบต์บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ไตโลไบต์ มันเป็นสัตว์ยังไงเอ่ย นี่ ไตโลไบต์คือตัวไหนรู้ไหมเอ่ย ไตโลไบต์คือตัวนี้ปึ๊บ นี่พี่จะ มันคล้ายๆแมงดา พี่ว่า คล้ายๆเลยแต่ไม่ใช่ ไอไตโลไบต์เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตช่วงสำคัญในยุคแคมเบรียน ดูที่ห่างจากเปอร์เมียนเยอะมากเลย ใช่ปะเปอร์เมียนอยู่ตรงนี้ถูกปะ ไตโลไบต์จะอยู่แถวนี้เท่านั้นเอง ก็คือเป็นคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างพีแคมเบรียนกับแคมเบรียน ซึ่งไตโลไบต์มันจะเป็น สิ่งมีชีวิตในทะเลนะคะ คล้ายๆแมงดาทะเลอะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจมาก มันประมาณนี้ นี่ไตโลไบต์ นี่พี่ขยายให้ดูนะ แล้วก็มีหาง เหมือนแมงดาไหม พี่ว่าเหมือนแมงดามากเลย ที่เขาบอกว่าเรียกว่าไตโลไบต์อ่ะ ไตแปลว่า3ใช่ปะ มันมาจากคำนี้ไตโล เพราะว่ามันมีสาม lobe ตรงนี้ ฟืบฟืบฟืบเขาก็เลยเรียกว่าไตโลไบต์โอเคนะ ดังนั้นข้อไหนที่ตัดได้อีกเอ่ย ข้อนี้ถูกไหม ไตโลไบต์เกิดยุคแคมเบรียน มีอยู่ในช่วงยุคแคมเบรียนเลย โอเค แคมเบรียน ดังนั้นมันก่อนยุคเปอร์เมียนเยอะใช่ป่ะ ข้อนี้จึงไม่ใช่ ถูกไหม นกก็เลยยุคของเพอร์เมียนกับไตรแอสซิกไปแล้ว ดังนั้นไม่ใช่ เอลก็ยังไม่ใช่ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อนี้นะคะ ข้อ3ไดโนเสาร์นะ โอเคนะ มีพี่เจอบางเฉลยในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าข้อ2 คือมันไม่ใช่นะคะ นกเนี่ยจะเกิดหลังจาก ยุคไดโนเสาร์ไป ก็คือพี่ยังขอยืนยันว่ามันเป็นข้อ3เนาะ ไดโนเสาร์จะเกิดในยุคที่เป็นเพอร์เมียนกับ ไตรแอสซิก โอเคนะ ค่อนข้างจะคาบเกี่ยวกัน ทีนี้พี่จะลองให้ดูอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นแผนภาพที่ทำให้เรารู้ว่าซากฟอสซิลมันกระจัดกระจายอย่างไร อันนี้คือเป็นหลักฐานที่ทำให้รู้ว่ามันมีแพนเจียอยู่จริงๆ คือเขาก็ลองวาดแผนภาพของฟอสซิลที่พบในทวีปต่างๆนะคะ แล้วเขาก็ลองมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์น้องเห็นปะ น้องจะเห็นได้ว่ามันจะมี อันนี้คือเป็นฟอสซิลต่างๆเนาะของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ตัวแรกเนี่ยเป็นฟอสซิลของ ยุคไตรแอสซิก ตัวนี้ ชื่อซิกโนกาเทนัสก็คือไม่ต้องมาสนใจชื่อหรอก แต่ว่ามันก็พบคาบเกี่ยวระหว่างอเมริกาใต้กับแอฟริกาอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าสองทวีปนี้แยกจากกันอยู่แล้ว มันก็ไม่มีทางว่ายน้ำข้ามทะเลขึ้นไปแอฟริกาได้ถูกปะแสดงว่าแต่ก่อนมันเคยอยู่เป็นแผ่นดินเดียวกันมาก่อนทำให้มันเคลื่อนที่ไปหากันได้ถูกไหมคะ จากนั้น ก็ดูตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ในยุคไตรแอสซิกเหมือนกัน ก็จะพบในแอฟริกา อินเดีย แล้วก็แอนตาร์กติกาใช่ไหม โอเคนะ ต่อไปเป็นสิ่งมีชีวิตเรียกว่ามีโซซอรัส ตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นไดโนเสาร์แล้วค่ะ ถูกปะ เป็นฟอสซิล ที่พบในยุคไตรแอสซิกเหมือนกันนะคะ ต่อไปตัวสำคัญตัวนี้ มันเป็นพืช จะเห็นได้ว่ามันพบอย่างนี้เลย ครบทุกทวีปเลยถูกปะ ก็คือตั้งแต่อเมริกาใต้ แอฟริกา ไปอินเดีย อเมริกาแอนตาร์กติกา แล้วก็ออสเตรเลีย คือครบหมดเลย ทำให้เราเชื่อมต่อทุกกันเข้าด้วยกันอย่างนี้ปึ๊บ ไอตัวเนี้ยมีชื่อว่า Glossopteris Glossopteris เป็นเหมือนกับว่าหลักฐานที่บอกว่าหลายทวีปเนี่ยมันเชื่อมอยู่ด้วยกัน ถูกปะเพราะมันคาบเกี่ยวเกือบทุกทวีปเลย ถูกไหมคะ Glossopteris ค่อนข้างจะสำคัญนะชื่อเนี้ยจำไปบ้างก็ดีนะคะ Glossopteris นะ เป็นใบ เป็นต้นไม้ เป็นใบไม้ ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ในสมัยนั้น โอเคปะอันนี้ก็คือเป็นหลักฐานที่ทำให้รู้ว่าพันเจียมันเคยมีอยู่จริงๆ ทีนี้ นี่ ที่พี่บอกว่าเขาเอาไปต่อเป็นจิ๊กซอว์เขาทำอย่างนี้ ก็ทวีปต่างๆมาต่อกันจิ๊กซอว์ได้พอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อัลเฟรดเวเจเนอร์เคยทำโอเคนะ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะคะ ไดโนเสาร์คือยุคคาบเกี่ยวระหว่างเพอร์เมียน กับไตรแอสซิก เพอร์เมียนกับไตรแอสซิกเนาะก็คือตอบว่าไดโนเสาร์โอเค ดังนั้น ทวีปพันเจียเกิดขึ้นทวนอีกครั้งนะคะทวีปพันเจีย เกิดขึ้นในสมัยเปอร์เมียนก็คือ200ล้านปีที่แล้ว200ล้านปีแล้วเพอร์เมียนแล้วก็แยกออกในยุคไตรแอสซิก ฟึบ ถามว่าเปอร์เมียนกับไตรแอสซิกมีสิ่งมีชีวิตใดที่คาบเกี่ยวกันอยู่สิ่งนั้นก็คือไดโนเสาร์คือเปอร์เมียนเนี่ยจะเริ่มมีไดโนเสาร์เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าไตรแอสซิกจะเริ่มเป็นยุคทองของไดโนเสาร์โอเคปะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ3นะคะไดโนเสาร์นั่นเอง